บุญคือสมบัติที่ควรสะสม จริยาคือความงามที่ฝึกฝนได้ กุศลคือสิ่งที่ควรขยันสร้าง ทานคือน้ำใจที่ควรทำได้อย่างสม่ำเสมอ ธรรมะคือเครื่องประเสริฐที่เพิ่มพูนได้ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งดี ยิ่งมั่งมียิ่งสุข ยิ่งปลูกยิ่งเจริญกับชีวิตและจิตใจของคุณเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังในชีวิตที่ปรารถนาทุกประการ เพราะคุณคือต้นตอแห่งความสุขและความหวังสิ่งที่คุณต้องการทั้งสิ้น คุณคือที่พึ่งที่ดีที่สุดของคุณเอง บุญกุศลใด ๆ ที่คุณสร้าง คุณก็จะเป็นผู้ที่รับเอง ดังนั้นจงให้คุณนะคะ มุ่งมั่นและมั่นใจว่าคุณคือผู้สร้างและสร้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองค่ะ